หนึ่งแนวคิดดีๆของพี่น้องชาวโคราชนะคะที่นำพืชผักสวนครัวมาประดับเมรุ แทนที่จะเป็นดอกไม้สดนะที่ทำแบบนี้เพราะอะไรได้ประโยชน์หลายต่อเลยคุณผู้ชมเสร็จงานปุ๊บก็เอาผักเนี่ยไปแจกให้ชาวบ้านหรือนำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อก็ได้ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ พืชผักจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศมะละกอพริกสดกะหล่ำปีผักสลัดกล้วยฝรั่งแล้วก็อีกหลากหลายชนิดเลยถูกนำมาประดับตกแต่งบริเวณเมรุแทนการประดับด้วยดอกไม้สดนะคะแล้วก็ยังได้นำผักต่างๆมาจัดนิทรรศการบริเวณรอบเมรุวัดโคกประดู่ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่โคราชด้วยนี่เป็นส่วนหนึ่งในงานพิธีฌาปนกิจศพของนายอรุณขันโคกสูงนะคะหรือว่าผู้ใหญ่โชคท่านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านโพนสูงแล้วก็เป็นอดีตประธานเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.จังหวัดนครราชสีมาส่วนเหตุผลของการนำผักผลไม้มาประดับเมรุในครั้งนี้นะคะเกิดจากทางญาติๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เพื่อนๆของผู้วายชนต้องการให้แขกที่มาร่วมงานได้นำผักกลับไปรับประทาน หรือถ้าเป็นต้นเนี่ยก็ให้นำกลับไปปลูกต่อที่บ้านนะคะแล้วข้อสงสัยที่ว่าเอ๊ะผักแล้วก็พวกต้นไม้ที่นำมาประดับเนี่ยมาจากไหนเดี๋ยวเราให้คุณธิติวัฒน์ชาวบ้านในพื้นที่มาเป็นผู้ตอบกันหน่อยค่ะ
ฌาปนกิจศพนะครับ ก็ของที่แปลกก็คือต้นไม้ แจกต้นไม้ครับต้นไม้ที่ประดับรอบเมรุนะครับ ก็แจก ให้กับชาวบ้านที่มาร่วมในงานฌาปนกิจนำไปปลูกต่อนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ งานของพี่โชคผู้ใหญ่โชคนะครับ
อันนี้เป็นต้นไม้หรือเป็นพืชของที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนปลูกเองใช่ไหม
เป็นพืชที่ผู้เสียชีวิตปลูกไว้นะครับ เป็นอนุสรณ์ นะครับ ก็จะได้ขยายเผ่าพันธุ์ เป็นประโยชน์กับคนต่อไป
ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะผู้ที่มาร่วมงานต่างก็นำผักผลไม้กลับไปรับประทานที่บ้านนะคะใครอยากได้อะไรก็นำกลับไปเลยค่ะตามความต้องการเลือกหยิบกันไปแบบนี้ใส่ถุงกันไปให้เรียบร้อยนะคะนอกจากนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นไอเดียดีๆนะคะที่ทำให้งานดูสวยงามแล้วก็ยังได้ประโยชน์ด้วยชาวบ้านก็มีผักนำกลับไปรับประทานประกอบอาหารกันนะคะส่วนหนึ่งนะคะก็เอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่อนะคะที่สำคัญไม่เพิ่มขยะได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ